ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะออกมาเป็นสีพื้นๆตามที่เราได้ bake เอาไว้นี่นะแบบนี้เลย สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการ Bake Material หลายๆ ชิ้นให้เป็นภาพภาพเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ปั้นจากคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงสีเป็นที่เรียบร้อยแตรนี่นะฮะ ในส่วนของ Material นะครับ ผมก็จะลงสีแบบง่ายๆนะครับ ก็คือสีแดงพื้นๆเลยนะครับ ขาวดำเหลืองแล้วก็น้ำเงินนะครับ วิธีการลงสีเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านๆมาได้นะครับเพราะในคลิปนี้ผมจะเน้นเรื่องการ Bake Material นะ ก็คือทำให้ Material หลายๆชิ้นเนี่ยรวมกันเป็น Material เดียวหรือเป็นภาพเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำกับหุ่นตัวหลักตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ซ่อน โล่กับปืนไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมากาง ยู วี ให้กับโมเดลตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่แท็บ ยู วี Editing อันนี้ผมเผลอไปใส่สีให้กับตัวโมเดลนะครับ ไม่ต้องตกใจ กด Select All เลือกทั้งหมด ตอนนี้เนี่ย ยู วี เนี่ยเละมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกาง ยู วี ใหม่นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นแบบ Smart ยู วี Project นะ ก็เลือก Smart ยู วี Project ได้เลย ตัวนี้นะครับ Island Margin ผมจะให้ใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ให้เว้นระยะห่างนิดหน่อยนะครับ ไม่ให้สีมันเหลื่อมกัน แล้วก็กดโอเค ยู วี ที่ได้ก็จะแตกละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เพราะอันนี้ผมไม่ได้ทำการ Mark Seam นะ ถ้าใครสะดวก Mark Seam ก็จะได้การกาง ยู วี ที่เรียบร้อยกว่านี้นะครับ พอเราได้ ยู วี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาสร้าง Texture ใหม่ ก็เลือกที่ New ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น G Color แล้วกัน แล้วก็ความละเอียดนะครับ ผมก็จะให้ละเอียดหน่อยเป็น สองศูนย์สี่แปด นะครับ สีอัลฟาอะไรก็ปกตินะครับ ก็กดโอเค เราจะได้การกาง ยู วี แล้วก็ Image Texture แล้วนะครับ ต่อไปให้เข้าไปที่แท็บ Shading เพื่อที่จะเซตค่าต่อนะ ตรงนี้ก็เลือก G Color ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็น World นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Object นะ การ Bake Material เนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ในโหมดของ Cycle เท่านั้นนะครับ แล้วก็การแสดงผลเนี่ย ก็ให้เป็นแบบ Viewport Shading การ Bake Material ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดึง Material เข้ามาอยู่ในหน้าต่างโหนดด้วยนะครับ ก็สร้าง Image Texture ขึ้นมา แล้วก็เลือกเป็น G Color ในส่วนของการ Bake นะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาตัว G Color เนี่ยไปใส่ในหน้าต่างของสีทุกสีนะครับ ที่อยู่ใน Material ตรงนี้นะครับ ก็ Copy นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ไปใส่ในหน้าต่างของแถบ Material อื่นๆนะครับ กด Ctrl V แบบนี้นะครับ ใส่ไปให้ครบเลย สีดำ สีฟ้า สีเขียวนะครับ ใส่ไปด้วย สีแดง สีขาว แล้วก็สีเหลือง แล้วเราก็กลับไปที่แถบสีที่เราเลือกไว้ครั้งแรกนะครับ ที่สีที่ตรงแบบนี้นะ จากนั้นนะครับในแถบ Cycle ก็เลือกการตั้งค่า Render นะครับ นี่ผมก็จะให้เป็น จี พี ยู แล้วก็ในส่วนของแถบ Bake ตรงนี้นะ ให้เลือกเป็นแบบ Diffuse เป็นการเลือกแบบสี ในส่วนตรงนี้ผมจะให้เป็นสีแบบเรียบๆเลย เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่เอาแสงนะครับ Direct แล้วก็ Indirect ก็ไม่ต้องใช้เลยนะครับ ต่อไปแล้วก็เลือกวัตถุนะครับที่ต้องการจะ bake ให้เป็นไฮไลท์แล้วก็กรอบของ Material ด้วยนะครับ ก็ให้เป็นไฮไลท์แบบนี้นั้นเราก็กด Bake ก็จะขึ้นสถานะเปอร์เซ็นต์ในการ bake ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ก็รอสักครู่นะ โอเคนะครับ ในแถบของสีที่เราสร้างเอาไว้นี่นะครับ ก็จะถูกสร้างสีขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน texture ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ กลับไปที่ Layout อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับที่ใส่สีด้วย Material หลาย ๆ อันนะครับ ผมก็จะ Copy ออกมาอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ลบสีต่างๆให้หมดเลย นี่นะฮะให้เป็นสีเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็สร้าง Material ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะตั้งชื่อเป็น G Bake แล้วกัน ในส่วนของ Base Color ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Image Texture นะ แล้วก็ในส่วนของรูปนะครับ แล้วก็เลือก G Color ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะออกมาเป็นสีตามที่เราได้ bake เอาไว้ นี่นะแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ Texture ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ อย่าลืมเซฟเก็บไว้ด้วยนะครับ กด Save แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ Texture นี้เอาไว้นะครับ ก็กด Save as Image ตัววัตถุที่เราได้จากการ bake นะครับ เราก็สามารถกลับเอาไปใช้งานใน Eevee Mode ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็น Texture ที่สามารถใช้ได้ทั้ง Eevee แล้วก็ Cycle เลยนะเอาละครับจบกันไปนะครับสำหรับการ Bake Material ลองเอาไปปรับใช้กันดูสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ